เพราะความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเป็นเรื่องสำคัญ ให้คาวามูระอิเล็กทริกดูแลคุณและครอบครัว คาวามูระ ผู้นำด้านอุปกรณ์เบรกเกอร์ระดับ World Class จากประเทศญี่ปุ่น มีประสบการณ์ยาวนานเกือบ หนึ่งร้อย ปี ปัจจุบันมีฐานการผลิต เก้า โรงงานทั้งในและนอกประเทศญี่ปุ่น มีการจัดจำหน่ายครอบคลุมกว่า สามสิบ ประเทศทั่วโลก เราจึงพร้อมและมั่นใจที่จะดูแลคุณและครอบครัว ผลิตภัณฑ์ของคาวามูระอิเล็กทริกมีหลากหลายกลุ่ม อาทิ ตู้ Consumer Unit ที่ได้รับการออกแบบเฉพาะสำหรับการใช้งานในประเทศไทย ตู้ Load Center สำหรับอาคารพาณิชย์หรือบ้านเรือนขนาดใหญ่ เบรกเกอร์ เอ็ม ซี บี มีให้เลือกทั้งระบบ Plug-in และระบบดิน เบรกเกอร์ เอ็ม ซี ซี บี ซึ่งเป็นเบรกเกอร์ขนาดใหญ่ เหมาะสำหรับอาคารพาณิชย์และโรงงาน เบรกเกอร์ป้องกันไฟรั่วและไฟดูด และอุปกรณ์อื่น ๆ อาทิ Safety Breaker และนาฬิกาตั้งเวลา ด้วยประสบการณ์อันยาวนาน ทำให้บริษัทคาวามูระอิเล็กทริก ถือเป็นผู้เชี่ยวชาญอุปกรณ์เบรกเกอร์ และตู้เบรกเกอร์ จึงทำให้ผลิตภัณฑ์ของเรามีจุดเด่นต่างจากผลิตภัณฑ์ทั่วไป ด้วยวิธีการเคลือบสีแบบโพลีเอสเตอร์ coating จึงทำให้มีคุณสมบัติป้องกันสนิม สีไม่ซีดจางจากรังสี ยู วี และทำความสะอาดง่าย ปลอดภัยด้วยระบบ Finger Proof ป้องกันกระแสไฟฟ้ารั่วไหล และการสัมผัสชิ้นส่วนที่มีกระแสไฟฟ้าอยู่โดยบังเอิญ การติดตั้งที่ง่าย ด้วยการแขวนจากด้านบน ตามด้วยระบบสไลด์ล็อก ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะจากบริษัทคาวามูระอิเล็กทริก ใช้ทดแทนเบรกเกอร์แบบเดิมได้ทันที ขนาดกระทัดรัด มีปุ่มตรวจสอบสถานะการทำงาน อุ่นใจด้วยระบบควบคุมรายวงจร จึงทำให้ไฟไม่ดับทั้งบ้าน ตรวจจับกระแสไฟรั่วทั้งสองขั้วสาย ทั้ง line และ neutral มั่นใจได้ในความแม่นยำ นอกจากนี้แล้วผลิตภัณฑ์ของคาวามูระอิเล็กทริก ยังใส่ใจถึงเรื่องความสวยงาม ด้วยการออกแบบให้ขอบมีความโค้งมน และด้วยสีขาว off-white จึงลงตัวกับการตกแต่งห้องหลากหลายสไตล์ภายในบ้าน ได้รับการรับรองคุณภาพตามมาตรฐานมอก.และมาตรฐานนานาชาติ ไอ อี ซี เจ ไอ เอส ซี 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 คาวามูระ จึงเป็นนวัตกรรมเพียงหนึ่งเดียว ที่ทำให้ความปลอดภัยและความสวยงามเป็นเรื่องเดียวกัน